สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมทอนจาก Truly Studio เว็บสอนทำกระเป๋าหนังแฮนด์เมดทางออนไลน์ วันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องของหนัง มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาหลายท่านนะครับว่าหนังที่เป็นหนังแฟชั่น มันมีแบบไหนบ้างที่สามารถที่จะนำมาทำงานในลักษณะแบบแฮนด์เมด วันนี้นะครับผมจะมาคุยให้เพื่อนๆได้ฟังกัน คำถามที่เพื่อนๆถามมานะครับว่าหนังแฟชั่นประเภทไหนที่สามารถนำมาทำงานในลักษณะแบบแฮนด์เมดหรือว่างานเย็บมือได้บ้าง ผมขอตอบเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้หนังแฟชั่นได้ทุกประเภทนะครับในการนำมาทำงานในลักษณะแบบแฮนด์เมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังแบบผิวเรียบ หนังอัดลายนะครับ หรือว่าหนังปั่นลาย ทุกชนิดเลยเพื่อนๆสามารถนำมาทำงานในลักษณะแบบแฮนด์เมดเนี่ยได้ทั้งหมด สำหรับวันนี้นะครับผมได้นำหนังแฟชั่น 1 ตัวอย่างมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ และในช่วงของท้ายคลิปเนี่ยผมจะมีตัวอย่างชิ้นงานนะครับที่ทำจาก หนังตัวนี้มาให้เพื่อนๆชมด้วย ตัวอย่างหนังที่ผมได้นำมาแนะนำในวันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็น หนังที่เรียกว่าหนังชามัวนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนังชามัวแบบพ่นนะครับ โดยทั่วๆไปนะครับหนังชามัวเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ประเภท จะมีหนังชามัวแบบย้อมทะลุนะครับ แล้วก็จะมีเป็นหนังชามัวแบบพ่นนะครับ ในวันนี้ผมเอาตัวอย่างหนังชามัวแบบพ่นมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เรามาดูคุณสมบัติของหนังชามัวกันนะครับ สำหรับหนังชามัวเนี่ยจะมีความหนาอยู่ที่ประมาณ 1.8 มิลนะครับ ความหนาของหนังนะครับ จะมีความหนาอยู่ที่ประมาณ 1.8 มิลนะครับ หนังชามัวจะมีผิวสัมผัสที่นุ่มนะครับ มีเนื้อ ไม่ยับง่ายอยู่ทรงนะครับ ที่ผิวของหนังชามัวจะมีลายตามธรรมชาติที่เกิดจากการปั่นนะครับ ในส่วนของลายที่อยู่บนตัวของหนังชามัวนะครับ จะมีขนาดที่ไม่เท่ากัน ในบริเวณต้นขานะครับ ขึ้นไปบริเวณ ด้านบนหรือว่าด้านหลังของลำตัวเนี่ย จะมีลายที่มีขนาดเล็กนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นลายที่บริเวณด้านบนนะครับ จาก ตำแหน่งของต้นขาขึ้นไปที่ด้านหลังนะครับ จะมี ลายที่ค่อนข้างละเอียด แบบนี้นะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับหรือว่าบริเวณ ต่ำลงมาจากต้นขาไปจนถึงบริเวณท้องเนี่ย จะมีลายที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลายที่อยู่บริเวณ ท้องหนังนะครับหรือว่าบริเวณด้านล่างเนี่ย จะมีขนาดที่ ใหญ่กว่า นะครับสำหรับลายที่เกิดขึ้นบน หนังชามัวนะครับเพื่อนๆจะเกิดจากการปั่นนะครับไม่ได้เกิดจากการ ปั๊มลายนะครับเพราะฉะนั้นหนังที่ปั๊มลายเนี่ยจะแข็งนะครับส่วนหนังที่ปั่นเนี่ยเนื้อจะนุ่มกว่า เดี๋ยวผมให้ดูบริเวณด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่เป็น ด้านบนนะครับ เนี่ยผิวก็จะ ลายก็จะละเอียดกว่า ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับหนังชามัวนะครับหรือว่าหนัง ทั่วๆไปนะครับเวลาที่เราไปซื้อเนี่ยขนาดของมันเนี่ยก็จะเท่ากับวัวครึ่งตัวนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบหนังชามัวนะครับเพื่อนๆสามารถนำหนังชามัว มาทำกระเป๋าด้วยเทคนิคแฮนด์เมดได้เลยนะครับไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำเป็น กระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆนะครับกระเป๋าซิปลอก กระเป๋าสะพายหรือว่ากระเป๋าถือเนี่ยสามารถนำมาทำได้ทั้งหมดเลยนะครับโดยเฉพาะกระเป๋าที่ มีลักษณะแบบอยู่ทรงนะครับเราสามารถใช้ หนังชามัวได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาชิ้นงานที่ผมได้ทำจากหนังชามัวชิ้นนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ และในโอกาสหน้านะครับผมก็จะเอาหนังชนิดอื่นๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันอีก โอเคนะครับเดี๋ยวไปชมกัน